โลยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรานะคะ ฝากน้องๆกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะจ๊ะ วันนี้เราจะมารีวิวของรีวิวของเล่นชิ้นใหม่นะคะ มี สาม ตัวที่มาใหม่มาเพิ่มของเราคือ King Kong นะคะ นี่ King Kong แล้วก็ แม่วัว อู้วัวนะคะ นี่ แล้วก็กวางเรน Deer นะคะ ใช่ไหม พูดถูกหรือเปล่า ถ้าไม่ถูกก็ขออภัยด้วยนะคะ แล้วก็นี่มีวัวกระทิงนะคะ bison แล้วก็ elephant มี goat ก็คือแพะ zebra ม้าลาย lion สิงโต horse ม้านะคะ ตัวนู้นก็จะมี horse เหมือนกันม้า ตัวนี้เป็นม้าสีน้ำตาลอ่อน มี tiger เสือนะคะน้องๆน้องๆชอบสัตว์ตัวไหนกันบ้าง นี่ก็จะเป็น leopard เสือดาวนะคะ ก็จะมี tiger เหมือนกัน giraffe นะคะ giraffe ของเราก็จะมี lion นะคะ lion สองตัวนี้ไม่เหมือนกันนะ น้องๆดูสิคนละสีนะคะ คิงคองตัวใหม่ของเรามาดูกันใกล้ๆเลยดีกว่านะคะ ตาเป็นสีส้ม นี่ คิงคองอ๋อข้าคือคิงคองนะจ๊ะ นี่แขนยาวๆแบบนี้นะ เวลาเดินเขาจะเดินแบบนี้นะคะน้องๆดูดูดูแบบนี้นะคะ ส่วนนี่วัว นี่ดูนี่มีฟันด้วยนะคะทำฟันทำฟันให้ด้วยมีเขา แบบนี้ออกมา มีกวางเรน Deer ด้วยนะคะ กวางเรน Deer ใช่ไหม นี่มีเขาที่สวยงามนะคะ นี่กลม นี่มีคางในคาง มันเหมือนแพะมากเลย หรือว่าเป็นแพะเนี่ย คางมีเขาเหมือนแพะเลยน้องๆดูเปรียบเทียบดูสินี่เหมือนกันเลย ยินดีต้อนรับสามตัวเข้าสู่บ้านของเล่นสัตว์ของเรานะคะ บ๊ายบาย วันนี้เราลากันไปก่อนนะคะ ฝากน้องๆกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะจ๊ะ บ๊ายบาย